สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Asama Preechanukul อยู่ชั้นม สามทับหนึ่งเลขที่ สามสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาทำขาตั้งหรือฐานรองกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันเนี่ยขอเรียกว่าชั้นวางกระถางแคคตัสก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแบบที่ดิฉันได้มาเนี่ยมันเป็นชั้นนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสามชั้นนะคะ ก็คือตามแบบตามรูปภาพนี้เลยนี่นะคะ ตามนี้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนเห็นแบบแล้วเนี่ยอาจจะบอกว่ายากใช่ไหมล่ะคะสำหรับดิฉันก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เกี่ยวกับงานไม้ทำเกี่ยวกับงานไม้เหมือนกันก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ยหรือจะไปลงมือปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนค่ะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ไปดูก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง งั้นเราไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ค่ะและนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำชั้นวางกระถางแคคตัสของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยไปสืบค้นข้อมูลมาหลายๆที่แล้วก็ความรู้ที่ได้จากคุณครูนะคะ มันก็เยอะพอสมควรเราก็เลยเอามาผสมค่ะ จนได้เป็นแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามา ดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเลื่อยค่ะ เลื่อยไม้ ตะไบ แปรงทาสี ไขควงสี่แฉก ตะปูเกลียว ตลับเมตร ผ้า ซึ่งผ้านะคะเราจะนำมาใช้ทำความสะอาดไม้ค่ะ ก่อนทาสีหรือว่าจะใช้อะไรอเนกประสงค์ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นดินสอ ยางลบ ชุดเครื่องไม้บรรทัดนะคะ ที่ที่เห็นนี้นะคะ เราอาจจะไม่ใช้บางส่วนนะคะ ซึ่งที่เราเอาเข้ามาเนี่ย เราก็แค่เอาเข้ามาให้แบบมันสมส่วนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่บางส่วนก็อาจจะไม่ได้ใช้ แต่ก็มีใช้อยู่บ้างค่ะ ต่อมาค่ะ กาวลาเท็กซ์ก็เช่นเดียวกับชุดเครื่องไม้บรรทัดเลยนะคะ ซึ่งเราก็แค่เอาเข้ามาเฉยๆ เนื่องจากว่าเราคิดว่าตอนท้ายๆเนี่ยไม้มันอาจจะเหลือเงี้ย เราก็ต้องการทดสอบความเหนียวของมันเงี้ยค่ะ ว่ามันจะติด กับไม้เนี่ยอยู่นานกันแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ว่ามันจะทนจริงไหม อยากจะทดสอบเฉยๆก็อาจจะเป็นเรื่องไร้สาระอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือเอาเข้ามาเฉยๆ แบบเอามาแนะนำด้วยอะไรแบบนี้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ ยี่ห้อตาจระเข้นะคะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ ต่อมา สว่านค่ะ กระดาษทรายมีทั้งแบบละเอียดแล้วก็หยาบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของเราเลยนะคะ นั่นก็คือไม้ค่ะ เราจะใช้เป็นไม้เนื้อสนนะคะ ประกอบไปด้วยสามแผ่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือสีของเราค่ะ สีเบเยอร์นะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำนะคะ นั่นก็คือไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องคนมันก่อนนะคะ แล้วก็ กระป๋องอันนั้นก็คือเราจะมารองสีค่ะ เวลาจะทาเราจะแบ่งออกมา เราจะไม่ใช้ในนั้นนะคะ เพื่อที่มันจะได้ประหยัดและไม่เปลืองอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยจะแบ่งออกมานะคะ คราวนี้นะคะทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มีทั้งเรื่องที่มีสาระแล้วก็ไร้สาระนิดนึง อย่างเช่นพวกกาวชุดเครื่องอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไร้สาระนิดนึงนะคะ แต่ ในตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นอะไรงั้น เดี๋ยวเราก็ไปติดตามชมกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคนแล้วก็ขั้นตอนต่อมานะคะ ต่อจากเมื่อกี้นี้เลยก็คือเมื่อกี้เราไปรู้จักอุปกรณ์มาแล้วใช่ไหมคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนที่เราเนี่ยจะวัดไม้นะคะ เพื่อนำไปเลื่อยและนำมาประกอบค่ะ เป็นในส่วนของอ่าการวัดต่างๆนะคะ พวกแบบทั้งฐานความสูงที่วางแคคตัสอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สาม ชิ้นเหมือนเดิมเลย เป็นไม้เนื้อสนเหมือนเดิมที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยได้บอกไปว่ารายละเอียดของไม้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวจะขออธิบายอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเป็นไม้เนื้อสนนะคะ ความยาวของไม้เนี่ยค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้จะ ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนความหนานะคะ เราลองวัดแล้วค่ะ ก็คือหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หนาหนึ่งเซน แล้วก็ความกว้างประมาณความกว้างความกว้างตรงนี้ค่ะ มันก็จะ เก้าจุดห้า เซนติเมตร อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ คือกระดาษมันเข้า มันเป็นกระดาษแบบแบบที่เราวัดไว้เนาะ มันก็จะมีทั้งหมดสามแผ่นนะคะ ที่เราวางไว้แบบคิดไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อมานี่คือชิ้นส่วนที่สำคัญเหมือนกันค่ะ ที่เราทำได้ แต่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่เราเข้าใจค่ะ นั่นก็คือแบบนั่นเองค่ะ แบบที่เราสร้างขึ้นมาเองนะคะ ในหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับเราเนี่ยคือเข้าใจนะคะ คือวาดเองก็ต้องเข้าใจเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีรายละเอียดยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดเริ่มขีดเขียนกับไม้กันเลยนะคะ มากันเลยค่ะ
ค่ะ มาค่ะทุกคน เราก็มาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องวัดขนาดไม้ค่ะ นี่นะคะคือแบบของเราที่เราได้วัดเตรียมไว้แล้วนะคะ อันแรกที่เราจะเริ่มนั่นก็คือเอ่อ ฐานของเรานั่นเองค่ะ คือฐานจากตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ ปลายไม้นะคะ เนี่ยตั้งแต่ปลายไม้ตรงนี้จนถึงแบบตรงเนี้ย ข้างหน้าข้างหน้ามันค่ะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ที่เรากะไว้ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ฐานของมัน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำการ เลื่อยไม้ที่เราไปนั่งไกลๆก็คือกลัวเขาไม่เห็นว่าเราเลื่อยจริงๆและนี่ก็คือผลงานที่เราเลื่อยออกมา เลื่อยออกมาเลื่อยออกมาค่ะ เนี่ยเลื่อยออกมาคืออันเนี้ยวอร์มมือค่ะ คือไม้แบบมันจะแบบแตกๆนิดนึงอ่ะอาจจะไม่ค่อยสวยอ่ะ นะคะ มันก็แบบ เลื่อยออกมาประมาณเนี้ย ที่เราเลื่อยออกมาเอง อันเนี้ยเลื่อยออกมาเองจริงๆค่ะ อันนี้เลย ไม่ได้ขีดเส้นแม่นี่อะไรคือแบบลองเลื่อยดูเลื่อยยากมากเป็นอะไรที่พีคสุดๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองเลื่อยกันค่ะ สักครู่ ไอ้ยา เรียบร้อย นี่เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึง นี่ค่ะ นี่คือฐานของเรานะคะ ที่เราจะ ตรงที่เราแบบขีดไว้เลยคือตรง ไม่เบี้ยวด้วยตรง เฮ้ยสุดยอดแต่อันเมื่อกี้นะมีเบี้ยวนิดนึงค่ะ ตอนที่แบบซ้อมซ้อม ซ้อมมือมันมีเบี้ยว มันมีเบี้ยวอันนึง มันมีเบี้ยวอยู่อันนึง ก็คืออันเล็กๆเมื่อกี้นะที่ซ้อมมือค่ะ นั่นแหละมันเบี้ยว นะของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นรอยแบบนี้นิดนึงอันนี้ก็คือลองเก็บแล้วมันก็เก็บได้ประมาณนี้ค่ะถ้าจะเก็บให้ละเอียดขนาดนั้นก็ น่าจะยากเพราะหนูทำไม่เป็นด้วย นี่ก็เก็บให้มันหน่อยนิดนึง นี่เก็บแล้วนะเราเก็บแล้วนะ เราเก็บแล้วนะเราเก็บแล้ว โอเคค่ะ นี่ก็คือฐานเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำเอ่อ น่าจะเป็นแบบ ความสูงอะไรประมาณนี้ค่ะโอเคเราได้ฐานมาแล้วหนึ่งชิ้นนะนี่โอเคค่ะเราก็จะวางมันไว้ก่อน ที่รองของเรา เราก็จะวางทับมันไว้ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปทำอ่า สูงดีกว่าสูงอันนี้คือสูงนะคะที่แบบเป็นความสูงความสูงงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยนะคะขอเป็นคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเมมเต็มงั้นเดี๋ยวเราไปที่ไปเจอกันที่คลิปต่อไปค่ะ
ได้ไหมเจ๊
ได้ โอเค อันที่หนึ่งต่อไปอันที่สอง โอเคค่ะ ต่อไปชิ้น ชิ้นต่อจากอันเนี้ย ความสูงอันที่สอง
ข้างใน
ก็คือแปดเซนติเมตรไปค่ะ
ที่หมอบอกว่ามีประวัติยุ่งเลย
ไม่มีหรอกมั้งแค่เข้าข่ายหรือเปล่า
มันไม่มีหรอกถ้ามีถ้ามี มีไม่ได้ก็ใช่ไหม
แต่ความดันเนี่ย แผ่นที่สองยังไม่ตัดเลย
ฮะ
แผ่นที่สองยังไม่ตัด
อืม
กำลังช้าง นั่งเลย
อย่าเดินตัดกล้อง
เฮ้ยยาเข้าไป มามา
ค่ะทุกคนเมื่อกี้มันตัดไปอ่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องมาใช้โทรศัพท์แม่เหมือนเมมมันจะเต็มแล้วอ่ะ มันเริ่มเต็มแล้วไปตัดต่อ อันต่อต่อไปอาจจะแบบถ่ายแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เองเลื่อยเองตลอดนะคะ ไม่โกงแน่นอน โอเคค่ะ ไปอันที่สามต่อนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ จากที่เมื่อวานเราไปถ่ายฝั่งนู้น วันนี้ก็มาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเก็บรายละเอียดของไม้เนี่ยค่ะ ที่มันเป็นแบบ พวกแบบเนี้ย เนี่ยพวกแบบ เรายังไม่ได้เก็บเมื่อวานเราได้แค่เลื่อยใช่ไหมคะ นี่เลยวันนี้เราก็จะมาเก็บรายละเอียดนี้กัน ก็ยังใช้เหมือนเดิมค่ะ ตะไบกับ กระดาษทรายที่เราเก็บเอาไว้นั่นเองงั้นเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ แต่ไอ้พวกที่เก็บรายละเอียดแล้วเนี่ย อาจจะเก็บอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ลืมมุม นี่ เดี๋ยวเราจะมาตัดมุมกัน โอเคนะคะ เดี๋ยวขอ stop คลิปเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ตอนนี้มันก็ได้เป็นมุมแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแต่งตะไบอะไรเอาเนาะ เราก็จะทำทุกอันเลย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ขอทำก่อน เนื่องจากว่าเดี๋ยวเมมมันเต็มอะค่ะ มันจะไม่มีพื้นที่ ก็ขออนุญาตนะคะ แต่ก็ทำเองทุกชิ้นจริงๆค่ะ งั้นก็ขออนุญาตค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็จะมาประกอบกันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรานั้นทดลองดูแล้ว อุปกรณ์เสริมของเราที่เข้ามานะคะ ก็คือค้อน เราลองดูแล้วว่าคือถ้าไม่ใช้อ่ะ มันแตกก็เลยเปลี่ยนเป็นจากตะปูเกลียวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ ตะปูแทนค่ะเนี่ย ตะปูนะแบบเนี้ย เปลี่ยนเป็นตะปูแทนมันจะได้แบบไม่แตกนะคะ เพราะอันนี้ลองดูแล้ว เนี่ยค่ะ ตอนแรกอ่ะมันแตกไปหน่อยอะตรงเนี้ย ตอนที่ใช้ เอ่อ น็อตอะค่ะ ลองไขดูแล้วมันแตกก็เลยเปลี่ยนมาใช้ตะปูลองตอกตะปูแล้วมันก็ไม่แตกค่ะ มันโอเค ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นอันนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทดลองมานะคะ ทดลองมาได้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ลองมามันก็นั่นแหละค่ะ ลองแล้วมันก็แตกนิดๆหน่อยๆ โอเค งั้นตอนนี้ก็กำลังจุดทำการจุดเพื่อจะ เอ่อ เอาไว้เนี่ยเป็นตัวนำอะค่ะ ตัวนำเสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็วางตะปูในช่องที่เราไขไว้แล้วเราก็ตอกตะปูลงไปนะคะ ในตอนนี้ก็ขออนุญาตจุดก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear too.
I was born in Anamoose, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you.
Yeah, but what happened to the big tree? Yeah, what else happened?
Well, it uh, went pretty much like this.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even If it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like curtain hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry. I, you'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas day is for you.
Hello?
내가 항상 네 곁에 있어줄 순 없지만 늘 내 생각을 해주길 바래. 눈을 감고 잘 들어봐. 약속해. 늘 여기 있을게. 널 위한 선물 하나 준비했어. 비록 남들처럼 근사한 건 아니지만 서툴지만 빼곡한 편지와 snowball. 이 크리스마스 기억해줘. You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas day is for you.
มันอาจจะไม่สวยตามแบบนะคะ แต่ก็ทำสุดๆไม่สวยตามแบบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแคคตัสมาวาง เดี๋ยวเราต้องทาสีให้มันแห้งก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวนี่ นี่คือรูปปัจจุบัน นี่ เสร็จแล้วประกอบก็ได้เป็นประมาณนี้ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ งั้น เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวมานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอประกอบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาทาสีนะคะ ลงสี งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาลงสีค่ะ ลงสีงานของเรา มันก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะนะคะ มันก็แบบ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลงสีกันนะคะ นี่เหมือนเดิมเลย สี Beyer Sinotex นะคะ Sinotex สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการคนสีก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเนาะ มันเป็นสีน้ำเนี่ยนะคะ สักครู่นะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีน้ำ นี่แบบนี้เลย นี่สีน้ำ เราก็จะคนมันก่อนนะคะ เราจะคนมันก่อนนะ โอเค แล้วก็จะคนก่อน ไม้ค่ะ อุปกรณ์เรามีไม้ แปรงทาสี ซึ่ง อันนี้เนี่ยเราลองทาแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ทา มันก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่คือลองทาสีดู ทาแบบลองมือซ้อมมืออะไรเงี้ยค่ะ นี่สีที่เราทาไว้ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ประมาณนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรา อันนี้ก็ เป็นที่ใส่สี เดี๋ยวเราจะเอามาใส่สี นี่ค่ะ ก็อย่าลืมเตรียมผ้ากันด้วยนะคะ เอามาเช็ดไม้ให้สะอาดแล้วก็ทานะคะ งั้นเดี๋ยวขอคนสีก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเค เราต้องคนให้มันเข้ากันค่ะ คือมันเป็นสีน้ำแล้วมันชอบจะเป็นน้ำอยู่ด้วย เราก็ต้องคนให้มันเข้ากัน สีสวยอยู่นะคะเนี่ย นี่สีของมัน สีเต็มกระป๋องเลยค่ะ มันเหลือเยอะ เขาซื้อมาแล้วมันเหลือ แล้วก็เอามาทาให้มันสวยงาม สีก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย สวยอยู่ นี่คือสภาพการทานะคะ ที่แบบลองทาซ้อมมืออะอย่างเงี้ย อย่างนี้อย่างนี้ นี่ ตอนนี้อาจจะแบบเหมือนแสงมันกระทบมันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะคะ หนึ่ง ขออีกสักนิดนึง ให้สีมันเข้ากันสีมันก็ข้นๆ เราไม่ทารองพื้นนะคะ เราไม่ทารองพื้น เราจะทาไปเลย สักสองรอบอะไรเงี้ย แต่ว่าเราทาทับไปเลยค่ะ มันจะได้ความเข้ม เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ทารองพื้นนะคะ สีก็จะแบบนี้ ซึ่งเราไม่ได้ซื้อรองพื้นมาด้วย แล้วมันก็ไม่มี มีแต่สีก็เลยทา แล้วเขาบอกว่ามันเป็นสีน้ำคือทาได้ ไม่ต้องใช้รองพื้น เพราะว่าสีบันไดนะคะ ตรงบันไดขั้นบันไดอ่ะ แล้วก็มันก็คือสีนี้นะคะ ที่เราเอาไปทาขั้นบันได นะคะ มันก็เป็นสีนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ได้รองพื้นเหมือนกัน เขาก็คือทาปืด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 ไปเลย เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ได้ลองค่ะ แต่ถ้าลองหน่อยก็จะดี แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ลอง ไม่เป็นไรค่ะ ใช้ได้ สวยเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาทาสีกันแล้ว โอ้สักครู่นะคะ โอเค เราจะแบ่งสีนะคะ เราจะไม่ใช้ในนี้ เดี๋ยวมันจะเปลือง เนาะ มันจะเปลือง
เจ๊ เจ๊ให้หน่อยเป็นยังไงอ่ะ
ให้มาแกะให้
อ๋อเจ๊เก็บไม่เป็นเหรอ
ครับ แกะไม่เป็น
อ้าว อ้าวเจ๊ทาสีเหรอ
ครับ
เอาเจ๊จะเทสี ลงไปเดี๋ยวก็ทาเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
นี่
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อเจ๊
เดี๋ยวเราจะจะเทสีก่อนค่ะเพื่อความประหยัด
เจ๊ เจ๊
ครับ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเปื้องเหรอ
ครับ
เจ๊
ครับ
จะจุ่มมันไม่ทำไม่ได้เหรอเดี๋ยวมันเปื้องเหรอ
ใช่ครับอันนั้นทำไม่ได้
มันเปื้อง เจ๊ อันนี้มันเหนียวมากเจ๊
อ่ะโอเค เอาน้อยๆก่อน
เอาน้อยก่อนเหรอ
ครับ เอาน้อยๆ
ว้ายเจ๊
ว่า เดี๋ยวหาอะไรป้ายก่อน เลอะ
หาเลย
ป้ายเลอะ
เจ๊เลอะเหรอเจ๊
ครับเลอะ
อ๋อนี่มันเปื่อยเหรอ
ไม่ มันเลอะ
เลอะ อ๋อเจ๊เจ๊เทสีสิ
ใบไม้ค่ะใช้อะไรได้ก็ใช้ ตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ที่หน้าบ้าน ถ่ายทบครบจะครบทุกมุมบ้านแล้วค่ะ ข้างซ้ายข้างขวาก็ถ่ายแล้ว ข้างหน้าก็ถ่ายแล้ว เหลือแต่หลังบ้านเนี่ยนะคะที่ยังไม่ได้ถ่ายเลย สักครู่นะคะ โอเค เราก็เก็บสี ปิดด้วย ใช้แบบนี้น่าจะประหยัดกว่าค่ะ ไม่เลอะเทอะ ไม่ทำให้สีนี่ด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไม้มาคนอีกสักนิดนึง
นะ เจ๊
ครับ
ต้องคนก่อน
ครับ
อย่างนี้เหรอ
ครับ
อันนั้นทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
อ๋อต้องเปื่อยเหรอ
โอเค แล้วก็จะมีตัวประกอบมาถามอยู่เรื่อยๆ
เจ๊
ครับ
เจ๊มันเปื่อยเหรอ
ครับ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะใช้ผ้าสะอาดสะอาดมาเช็ดไม้ก่อนเนาะ ให้มันแบบไม้ดูสะอาดสะอาดก่อน
ค่ะทุกคนและนี่ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วใช่ไหมคะที่จะชมโฉมของชั้นวางกระถางแคคตัสของเราใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนพร้อมที่จะชมกันหรือยังคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สามแทนแทน นี่ค่ะชั้นวางกระถางแคคตัสของเรานะคะตามแบบเลยสามชั้นหนึ่ง สอง สามแล้วก็นี่ก็ต้นแคคตัสของเรานะคะอันนี้เราใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะก็แบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นไงบ้างเป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ ไง นี่นะคะทุกคนเห็นไหม เราใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นิดนึงนะคะ นี่แล้วเราก็ตกแต่งให้สวยงาม นี่ เป็นไงคะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมนึงนะคะ และนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะของกระถางแคคตัสของเรานั่นเอง ก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยอาจจะไม่สวยมากนะคะอาจจะมีเบี้ยวๆบ้าง นะคะนี่เลยและนี่ก็คือแคคตัสของเราโฉมของแคคตัสชั้นวางกระถางแคคตัสของเรานะคะตั้งใจทำมาก นี่ตกแต่งสวยงาม โอเคไหมเนี่ยโอเค